สวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกมPenumbra นะ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวโอเค เราอยู่กับ เกมหลอนในตำนานอีกเกมหนึ่งไม่แพ้แอมสตาเนียเอ๊ะแอมสตาเฮียอะไรสักอย่างที่มัน <laughs> ก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะเกมเมอร์ก็เอาละ new game เออใจเราสอนไหมสัตว์กูเล่นมาแล้ว จบมาแล้วครับผม โอเค normal นะ which out no มันบ่นอะไรก็ปล่อยมันให้มันบ่นเนาะไอเราก็คนไทยอ่านอังกฤษไม่ออกอะนะ อังกฤษได้เกรดศูนย์ My father go กินแล้ว ดีกระเป๋าแดงแล้วพาถุงยางไปข่มขืนในหิมะบอกไว้นี่ ฉันเจอถุงยางลับในหิมะกลางเวหา แล้วก็โอ้เปิดมาว้าวแบะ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  แล้วฉันเจอไอ้คนหน้าหื่นคนหนึ่งกำลังจะเอากลับมาแย่ข้ามดีกว่า เอาละ loading ว้าว น่าตื่นเต้นนะเกมนี้เนี่ย อ๋อ loading นานแท้ loading อ๋อ เราตื่นมาในห้องห้องหนึ่ง นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย ห้องสี่เหลี่ยมจัตุรัสธรรมดาที่ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวสิมันต้องมีอะไรเดี๋ยวเตียงเหรอ เอาละ เกมนี้ถ้าคุณดูดีๆมันก็ ไอ การเล่นการอะไรเนี่ยก็เหมือน ไอเกมแอมสตาร์แล้วสักอย่างที่ผมพูดมาอ๋อนี่อะไรวันเหรียญนะ เพราะมันค่ายเดียวกันนะ Paradox กับ Fiction เสียงอะไรเนี่ย คนเอากันด้านนอกนะ ว้าว is rock อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย to do list โอ้ยเสียงด้านนอกน่ากลัว เอากันเบาๆหน่อยครับห้องข้างๆครับผม ครับครับครับผมครับครับขอ พี่ป๋องครับช่วยส่งทีมงานไปดูห้องข้างๆหน่อยครับไม่ใช่คนละเกมแล้วเอ้ยคนละรายการเอ้ยช่างแม่งเหอะ เอ้ยเปิดประตู เออนี่แหละ ไม่มีอะไรเลยเหรอโอเคเปิดสิ งอกูเกลียดหมอนนี่ที่สุด อ๋อยกโอ้ยกได้ด้วยนะเออกูปิดไว้ก่อนดิฮะ นี่แม่งไอสัตว์มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก <laughs> ฮ่า อะไรเนี่ยกูก็อุตส่าห์ย้ายหมอน ไอที่เวลาเราไปคอนเสิร์ตเนี่ย <laughs> ใช่ป่ะ หยิบซี่เออนั่นแหละ ไม่อ๋อ Between light and shadow as is that word out get out now. โอ้ ใครคือโอ ช่างแม่ง อ๋อ the pencil น่า น่าอย่างน้อยมันก็หนักขึ้น1% มึงทำอะไรก็ไม่ได้หรอก เชื่ออะไรเนี่ย อ๋อ แตกแล้ว เอาหน้า มันต้องมีอะไรแหละ แล้วนี่คืออะไรเนี่ย The device working condition ready squid anything blah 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 ว่าหมุนได้ด้วย อะไรเนี่ย กัปตันเรือ กัปตันครับเลี้ยวไปใน70องศาลิบตาเราย้ายมาในความขวาซ้ายขวานะ ทุยไม่ใช่นะ เอ๊ะมันต้องมีอะไรเลยนะ นี่อะไรเนี่ย Dead Code ไม่ใช่เรื่อง Deco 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 เชี่ยอะไรเนี่ย โอเค เราจะลอง อันนี้คืออะไรอ้อไฟ มีอันหมดไหมเนี่ย Go stick กด G ได้ด้วย เจงส์ <laughs> เพิ่มน้ำหนัก Chris what I'm thinking หรือว่าอ่านว่า Christ ก็ช่างเถอะ เดี๋ยวสิ ไม่ใช่ เอ๊ะเดี๋ยวว่าใส่ได้ Nope <laughs> Nope เพื่อความง่ายดายเราจะไปย้ายที่หมายเลขหนึ่งนั่นแหละ Nope ต้องบอกว่าเกมนี้ผมเล่นจบแล้ว แต่ว่าเล่นจบเมื่อนานมากแล้วก็ เดี๋ยวขอนึกก่อน เอ้ย อ่าฮะ เดี๋ยวสิอ๋อจำได้กูใส่ตรงเนี้ยจำได้ดิเหี้ย อ๋อ มันต้องทำไงเนี่ย เอ้ยเหี้ยโอ้ย ไม่มีอะไรเลยเหรอ เดี๋ยวสิเดี๋ยวแล้วมันฟิตอยู่อะ เดี๋ยวนะ แล้วลองใส่ใหม่ดูดิอ่าฮะจริงด้วย อ๋อได้แล้วโอ้โหแม่ง นี่ความจำดี ข้ามีมันสมอง อ๋อ เย่แมน เห็นแอร์ทีไรเนี่ย ของผมไม่ได้เล็กนะ เปิดไฟ ปอดไอ้ควาย Discover damn discover อ่าฮะ พอพอพอครับ ผมขออนุญาตเปิดนี้นะครับ นี่ ด้วยอำนาจแห่งลุงดำ ลุงดำลุงดำ เหยียดเป็ด alright and nope อ่ะหรือว่าต้องใช้เหรียญนี้อีกนะ Nope too far อ๋อ too far อ่าฮะ แม่งโอ้โห จอด เฮ้ย ถ้าเสียงดังนี่คือแบบว่านะโอ้ pass G and no G no no ในปี 2001 เราได้เจออะไรยาวๆ เป็นแท่งเคี้ยวได้ด้วย หักได้แต่ไม่งอ มีรสช็อกโกแลตคนละเรียกไอ้ควาย นี่มัน auto save นี่ auto save ก็โล่งใจโอ้ชี What is this โอ้ โอ้อะไรนั่น ไอ้แมงมุมเหรอสไปเดอร์แมนน่ะวะเออเดี๋ยว ทำไมกูมาตรงนี้อีกวะ เดี๋ยวกูงง เดี๋ยว อะไรเนี่ย Separation เดี๋ยวเปิดดิกหาเอาแล้วกัน Separation my something else you man fucking nope เอาเดี๋ยว ไปทางซ้ายไปทางขวามึงให้กูไปทางไหนโอเค เอาละ ถ้าไม้ปล่อยแล้วมันอยู่ที่พื้นแสดงว่าต้องไปทางนี้ถ้าปล่อยแล้วมันลอยแสดงว่าไปทางนี้ ไปทางนี้ทุย <laughs> มุกอะไรกูเนี่ย เวล มึงคิดว่ากูอ่านออกอะ ที่ผ่านมากูกระแดะอ่านทั้งนั้น โอเค ฐานไฟฉายทั้งที่ไม่มีไฟฉาย เผื่ออะไรไม่รู้โอ้ ไฟแดง อะไรเนี่ย ค่อยใช้ดีกว่า เฮ้ยกูหิวโค้กอ่ะ มึง เดี๋ยวสิ โอเค เดี๋ยว ฮะโอ้ได้จริงด้วย เอ้ยกูหิวอีกกูอยากแดกอีก กูอยากแดกอีกไอ้สัส เอานี่แล้วกันเอาไอ้เหี้ยนี่ใส่แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวเขาย้ายไงนะ เดี๋ยวเดี๋ยว นะมันน่าจะมีปุ่มแบบว่าโอ้ยไม่ใช่สิ เดี๋ยว What do you do แล้วไปไหนอ่ะ หรือว่าขึ้นทางนี้อีก อ๋อเดี๋ยวเอาไปด้วยเผื่อได้ใช้ อะไรเนี่ย call ที่อะไรนะ เอา ถ่านไฟฉาย อู้ได้แบตเตอรี่มาโอ้เสียงกระซิบ อะไรนี่อะไรนี่ Watch your step อะไรให้ดูทางอ่ะ เอาโว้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  โว้ โว้โว้โว้ กูจะเอาโค้ก เย็ดเป็ดเอาละ เราต้อง นี่น่าจะได้มั้ง อ่า อ่า อืมอืม อืม งอ นบ โอเคไม้นี่น่าจะใช้ได้ โอเคนี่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 กูไม่ตกไม่ตกวูกูไม่ตก <laughs> Watch your step man เอาซ้ายหรือขวาโอเค ดูจากผมดูหนังผีโอ้ อี กูจะบอกว่ากูดูหนังผีบ่อยนะแล้วไอ้มุกเนี่ยเจอบ่อยมากไอ้มุกไอ้ แอร์เสียแล้วก็โดนแล้วตายหาเนี่ย โอเคมุกเดิมสไตล์เดิมและที่เดิม โอ้ทำไมมันดึงยากดึงเย็นแบบนี้ แม่งน้ำหนักคงเยอะน่าดูกด G stick ไว้ก่อนOh yeah man I can walk เราจะไม่เข้าใกล้มัน เพื่อความปลอดภัย เชี่ยอะไรเนี่ย อ่าฮะไอเทมใหม่อ๋อไม่ใช่อะไรนี่โอ้อันนี้ที่บ้านผมมีนี่ไอตราเนี่ย ช่างเหอะไม่ใช่เรื่อง นี่ได้ด้วยนั่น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  วะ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  เดี๋ยวสินี่มันเนื้อวัวราดซอสนี่เอามาต้มอร่อยนะอะไรนี่ The state so much control I'm a cool cool running นะมันต้องการไปป์เหรอ นี่ก็ไปป์ ไม่ได้นะ ต้องการอะไรวะ นี่นี่นี่ไปไปไป เพื่อจะได้อีก โอ้ยไม่ได้ละเอาไว้อะเพื่อจะได้ลองใส่เหรียญดูซิ Christ what I thinking อันนี้อะ เห็นมันอ๋อ รูปร่างคล้ายเนาะเชฟเชฟ ว้าวได้เลย องศาเท่ากับ10นะตอนนี้นะ องศาเราลดขึ้นมากเลย ฟีเซอร์นะ เดี๋ยวก็มีโคลิลินอย่างช้านะเยอะๆเลย ว้าวเลือดอะไรเนี่ย ว้าว โอ้ โอ้เรามาเจอกับโอเลเซอร์ นะก็ โอ้ นี่มัน โอ้โอ้โอ้บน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 แล้วเอยอะไรเนี่ย เราไม่อ่านมัน บนไอสัตว์บนบน ไม่เราต้อง เนี่ยอะไรเนี่ย เขาคนนี้เป็นลิขิตดวงตายคารูตูดได้โปรดพาเขาไปหาหมอด้วยนะครับ เขาสายไปแล้วครับ ตูดกำเริบเว้ยโว้ Come on baby โอ้อ่ะ ว้าว อะไรก็ไม่รู้อย่าไปสนเลยครับ นี่อะไรเนี่ย โอ้โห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 เหี้ยพ่อมตายเหี้ย แม่มตายเหี้ยโป่งเหี้ยแม่มตายอย่าระเบิด Keep the power อ่านไม่ออกกูโง่อังกฤษนะ อ๋อตู้ ตู้บังประตู อ๋อ งาน นี่เราเข้าได้แล้ว loading เรามาอยู่กับหน้าอะไรเนี่ยปิดไฟก่อนนะ โอเค นี่อะไรเนี่ย แอลกอฮอล์มึงจะไปเดทเอ้ยมึงจะไปดื่มเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ save เจ๋งเดี๋ยวเราจะมาตรงนี้บ่อยๆนะเราเมมไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยวเปิดก่อน อะไรเนี่ย เทปเหรอ โอเค แม่งเสียงเปิดซะโอ้โหร้อนร้อนจิตร้อนใจ เนี่ย There is no tape เราก็ต้องใส่เทปเข้าไป แล้ว อ๋อต้องเปิดด้วย My name is of color the bay บนอะไรก็ไม่ฟัง ยึบเวลาเล่นซ่อนแอบก็อึ๊บ ซ่อนแอบ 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 หุบปาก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  shut up shut up shut up ไม่ฟังเว้ย เราฟังไม่รู้เรื่องนะ โอเค เอ้ยเกิดว่าเราต้องมาอีกนะอันตรายอันตราย นะ เรา เอาเฮียเนี่ยป้องกันตัวไว้ เจอผีเนี่ยเราก็นี่แม่งเลย ล็อกหาพ่อมึงเหรอ เย็ด เดี๋ยวอึ๊บอึ๊บ เข้าดีไหมวะ Damn it's some อะไร damn lock the lock อะไรเนี่ย lock no way ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า หัวขาบไลท์ไหมล่ะ อ๋อ เข้าได้ยัง เข้าดีไหมวะเดี๋ยวอีกห้องนึงดีกว่า ไอ้นี่ก็ยังล็อก โอ้เข้าได้ไหมเนี่ย ปลอดภัยไว้ก่อน อะไรเนี่ย เดี๋ยวอ๋อก็ต้องเก็บสิ ใช่ ฮะ เสียงอะไรชิบหายชิบหายชิบหายอะไรมาตัวอะไรมา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรมาวะ เฮ้ย เสียงเดินน่ารังเกียจใช่ไหม หรือว่าเราคิดไปเองวะ เดี๋ยว เออ ว้าว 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 ว้าวแอบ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 ตัวเหี้ยอะไรวะตัวเหี้ยอะไรวะ โอ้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  แม่งหน้าเหมือนพ่อใครเลย หน้าเหมือนคนที่กด dislike นะ คนไหน dislike จะเป็นหน้าแบบนั้นเลย ช่วยเปิดประตูหน่อยครับ ไอ้โง่เอ้ย มึงคิดว่ากูจะอยู่กับมึงเหี้ยเอ้ยโอ้เหี้ย เอาละ เราต้องเล่นบทบู๊กันแล้ว เดี๋ยว ห้า เอ้ยหวังว่ามันจะไม่ได้ยินเสียงที่เราปล่อยของนะ โอเค ฮึบ เย็ดเป็ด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  ซ่อนตัวเองซ่อนตัวเอง โอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่งอีโอ้สุดยอด I feel that โอ้ โอ้โหแม่งมึงอย่าคิดจะเข้าอีกโอเค โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้เกแมน โอ้ เรารอดสักทีนะโอ้โหแม่งตัวอะไรวะเมื่อกี้ตัวเหี้ยอะไรวะ เย็ดไปเลย อ๋อมันจะไม่มีอีกแล้วนะ หวังนะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันที่เดิมนี่ เดี๋ยวไม่แน่ใจนั่นนั่นนั่นไงกูว่าแล้ว Civilization แล้วก็ที่เดิม เรามาอะไรที่เดิมวะ หน้ามันต้องไม่ใช่ที่เดิมแหละ เห็นไหมไอสัตว์เอ้ย แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยแล้วไปไงเนี่ย เดี๋ยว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 ไหน ไอ้เอ้ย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  เดี๋ยวแล้วกูไม่มีโซดาแล้วอ่าฮะตรงนี้อาจจะเปิดแล้วก็ แล้ว เย็ดเป็ด ดีนะที่กูปลดล็อกแล้ว ฮ่าเลยเสียเวลาแท้ ไม่แน่ เราต้องวิ่งไป มันน่าจะมีอะไรดีๆบ้างแหละ นะครับเราต้องหาวิธีที่จะออกไปให้ได้ ว้าย นี่เราเป็นอะไรเนี่ยทำไมอยู่ที่เดิมเนี่ย ไม่ไข่ดกเอ้ย โอ้ เอ๊ะ หรือว่าต้องตัด อ่าฮะเดี๋ยว เอาศพเฮียเนี่ย เฮ้ยมันต้องได้เลยนะ เดี๋ยวเย็ดเป็ดไม่ได้วะ มา มากลับไปได้ไหมเนี่ยกลับไปก่อน หวังว่าจะไม่มีสเปรย์อะไรอีกนะ ฟิเซอร์ นั่นไง กลัวแล้ว เนี่ยบลัดไงเนี่ยบลัด ไอ้ยา เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยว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  แอลกอฮอล์เหรอ อ่าไม่ใช่ อ่า หรือจะเป็นนี่อ่าฮะเฮ้ยกูมีสมองนี่ โอเคเดี๋ยวค่อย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 ใจเย็นใจเย็น เอาละ อ่า แหมไม่ง่ายเองโหเกมนี้ชิวๆใช่ไหมแล้วก็เอาเลือดของไอ้แกนั่นมาใส่จบ อ่ะ perfect เยด ไหนมึงบอกง่ายไงอ่ะ มาล้างกับแอลกอฮอล์ก่อนเนาะ เอาไม่ได้อีก แล้ว ผสมกับอะไรโซดาเนี่ยนะ คงไม่ใช่หรอกมั้ง นบ อ่ะหรือว่าฉีดตัวเอง หรือว่าต้องฉีดอีกครั้งหนึ่ง I don't want to one out. Oh yeah man. โอเคโอเคโอเค yeah ฉีดอีกครั้งโอ้โหเสียงเลือดหยุดได้ใจมากนะ โอเคเห็นความแตกต่างแล้ว โอ้โหชิวๆครับด่านนี้โอ้โหเด็กทารกก็เล่นได้นะ Click to continue. Yes, yeah man. Wow, beautiful. ตรงไหนเป็นไงอีกเนี่ยเป็นไงอีก เดี๋ยวเดี๋ยว สิ่งนี้มัน คิดไปเองละมั้ง อะไรเนี่ยเอา broken นะ ไฟไหม้ ช็อตเดี๋ยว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  โอ้นี่มันหนาวเหน็บหนาวเหน็บต้องไปอุ่นร่างกายไม่มีอะไรทำนะ อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ย This station เดี๋ยว This lock type นะ แล้วมันจะเปิดก็ต่อเมื่อไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรมั้ง The door control remote however emergency ฉุกเฉินนะ ฉุกเฉิน ฟ้าผ่า ทางนี้ ทำอะไรเนี่ยโอ้ ดึงยากด้วย เราไม่ชอบดึงอ่ะเราต้องผลัก นี่ โอเค คงไม่มาตากแห้งหรอกมั้งนะต้องมาตรงนี้ดิ โว้ ว the fucking good โอเคเราทำไงกับมันต่อ โอเค เราทำอะไรกับมันตอนเนี้ย ทำอะไรกับมันน่ะ มาเดินเล่นดีกว่า นี่ไหมเนี่ย สงสัยมันต้องเปิดฉุกเฉินอะไรเนี่ยนะ บอกแล้วก็มีสมองอ่ะเนี่ยนี่ ประตูเปิดแล้วโหชิวๆอ่ะเกมนี้ ล็อกหาพ่อมึงเหรอ มันมาแล้วเสียงมันมาแล้วเสียงนั่นมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีละเรื่องก่อนโอเคเราเปิดตู้เย็นกันก่อน แม่งมึงเอาซอสใส่ตู้เย็นเหรอ โอ้อะไรเนี่ย โอเคเปิดสิไม่มีอะไรนะ กระทะเปล่า แหมมันต้องมีอะไรบ้างเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ไม่มีอะไรเลย นี่ก็ไม่มีเอา ขี้กากวะ ซีเรียลบีช ไม่มีอะไรไม่มีอะไรอีกแล้ว อะไรอีกเนี่ย ดูหนังเหรอ 1930 1939 1945สงครามโลกเหรอ ปี2000โอเค ชักจะมึนงงเขาแล้ว เราเก็บโต๊ะก่อน อ่าฮะไฟฉาย น่าจะได้ใช้สักวัน เก็บไว้ เปิดคอมสิ โอ้ CD คอม อ๋อ no file โอ้ yeah man อ่า รหัสอะไรเนี่ย ID 236ก็ต้องห้องของ36สิฟะ incorrect เอาไม่ใช่ 333122ดูสิ โอเค เราต้องกระแดะอ่านอังกฤษกันก่อนนะ โอ้ย เราต้องปิดไฟ มันต้องมีตัวเลขอะไรเลยนะ เดี๋ยวเรา แล้วว่าเราเซฟก่อนแล้วค่อยฟาวนะ เดี๋ยวเราไปหา ไอ้โค้ดเนี่ย เราไม่มีทางหาเองหรอก คือผม ไอ้เรื่องความคิดการวิเคราะห์เนี่ยผมกากนะ เราต้องมาเจอกันทีหลัง เอาละ บายบาย